คุณครับ มีนักเรียนวิญญาณคนหนึ่งถามมาว่า แม่บ่นและรู้สึกไม่ดี รู้สึกหงุดหงิด ได้ยินเสียงแม่บ่นและรู้สึกทันที รู้สึกหงุดหงิดทันที รู้สึกไม่ชอบทันที รู้สึกไม่ดีทันที อันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมจะบอกให้ถ้าแม่มึงบ่น ไม่ว่าจะบ่นเรื่องอะไรก็ตามบ่นใครก็ตาม แค่ได้ยินเสียง แค่ได้เห็นแม่มึงเท่านั้นแหละ ความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีกับแม่มึงอ่ะมึงจะเกิดขึ้นทันที ก็เป็นพวกอีโก้ของมึงอ่ะอีโก้ของมึงอ่ะ มึงรู้ไว้ด้วยอีโก้ตัวเนี้ย มันทำให้ชีวิตมึง หงุดหงิดรำคาญไม่มีความสุขไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะ อันนี้คืออีโก้ของมึงที่มึงต้องรู้ เออในการเดินทางสายจิตวิญญาณอ่ะมึงต้องฆ่าอีโก้หรือว่าเยียวยาเอ่อวิญญาณมึงหรือว่าทำงานเงามืดไอ แม่บ่นแล้วมึงเกิดรำคาญอะไรเนี่ยอันนี้คือเงามืดของมึงคือด้านมืดของมึง เออกูจะบอกอย่างนี้ มึงไม่ต้องรู้หรอกว่าแม่มึงบ่นเรื่องอะไรบ่นใครแค่มึง มองไปหรือได้ยินหรือรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย มึงจะประมวลผลด้วยความคิดมึงทันที ในการเกิดความคิดเนี่ยความคิดมันคือจิตสำนึก เออพอมึงเห็น แม่มึงหรือได้ยินเสียงแม่มึงปุ๊บจิตสำนึกจะส่งสัญญาณไปสู่จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเนี่ยคือตัวมึง เออตัวมึงก็จะค้นหา เออสัญญาณ ที่มันสอดคล้องกับการรับรู้ ของมึงอย่างเช่นมึงรับรู้ได้ยินเสียงแม่บ่นปุ๊บ เสียงเนี่ยหรือว่าเออหน้านี่ของแม่เนี่ย จิตใต้สำนึกจะควานหาสัญญาณ สัญญาณที่ออกมาก็จะถูกส่งกลับไปให้จิตสำนึก เออสัญญาณที่จะส่งไปอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกและอารมณ์ของมึง เพราะว่าจิตสำนึกก็คือความคิดจิตใต้สำนึกคือความรู้สึกและอารมณ์ มึงยังไม่ทันคิดเลยมึงแค่เห็นแค่รับรู้ปุ๊บมันจะรันอัตโนมัติเอ่อความรู้สึกไม่ดีที่มึงมีอยู่ เอ่อกับกับแม่มึงตอนแม่มึงบ่นเนี่ยจะขึ้นมาทันทีแล้วมึงก็จะแสดงออกทันทีอันนี้ก็คืออีโก้มึง ความรู้สึกกับอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนของมึง ถึงเรียกว่าเป็นเอ่ออีโก้เพราะว่าอะไรที่เป็นตัวตนของมึงอ่ะมึงจะมีความรู้สึกและอารมณ์ที่ดี มึงจะมีความสุขมึงจะสนุกสนาน มึงจะโอเคไงมึงจะชอบมึงจะพอใจแต่ถ้าอะไรที่มึงไม่ชอบไม่พอใจรู้สึกไม่ดีเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ตัวมึงอันแสดงว่าอันนี้แหละคืออีโก้ในมึง ก็คือ ความคิดในมึงอ่ะแต่เวลามึงเจอแม่บ่นเนี่ยมันไม่ต้องคิดหรอกมันเป็นอัตโนมัติเพราะว่ามึงใส่โปรแกรมนี้ไว้ตั้งแต่ตอนมึงเป็นเด็กๆแล้ว เออตอนมึงเป็นเด็กเนี่ยมึงมี เอ่อลักษณะ เอ่อ ที่มึงมีกับแม่มึงอ่ะเออ เรื่องบ่นเนี่ยมึงมีความคิดอยู่แล้วว่าเออ มีความคิด ที่ผิดความเชื่อที่ผิดกับแม่ไปแล้วในเรื่องบ่นเนี้ยเออพอเวลามึงมารับรู้แม่บ่นปุ๊บ เออจิตสำนึกส่งสัญญาณไปสู่จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็เลยใส่มาเป็นความรู้สึกอารมณ์ให้มึงแสดงออกมึงจะรู้สึกหงุดหงิดทันทีอันนี้คืออีโก้ถ้ามึงไม่จัดการอีโก้ไม่ฆ่าอีโก้ตัวนี้นะ มึงก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแม่มึงบ่นทั้งปีทั้งชาติมึงก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป เออวิธีการ ที่จะจัดการคือมึงต้องรู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวมึงความรู้สึกและอารมณ์นี้ไม่ใช่มึงมันเป็นอีโก้ทำให้มันทำให้มึงเกิดมึงต้องรู้ว่า มึงมาเจอความรู้สึกและอารมณ์เนี้ยมันเป็นตัวกระตุ้นให้มึงรู้ตัวเองว่าอันนี้คืออีโก้ของมึง เออกูบอกได้เลยมึงไม่สามารถที่จะ เออ จะทำอะไรได้อ่ะมึงต้องมีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญอย่างเงี้ย มึงต้องอดทนอ่ะ เออไอความรู้สึกเนี้ยมันเกิดจากอีโก้ของมึง แต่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 มึงจะ จัดการมันได้เมื่อมึงตระหนักรู้อย่างเช่นเออ มึงเห็นแม่มึงบ่นปุ๊บ มึงเกิดความรู้สึกแหละ โดยปกติมึงจะแสดงออกความรู้สึกนั้นอัตโนมัติเนี่ยพอมึงเกิดความรู้สึกปุ๊บมึงต้องตระหนักตระหนักว่าอันเนี้ยแม่บ่นไม่ใช่แม่ มันคืออีโก้ของกูเอง แม่บ่นไม่ใช่แม่ มันคืออีโก้ของกูเองที่กูจะต้องเอ่อจัดการเออมันเป็นความคิดของมึงที่ผิดตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วมึงต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองอ่ะมึงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเอ่อแม่มึงได้ เออการเปลี่ยนเนี่ย มึงอาจจะเปลี่ยนได้ด้วยตัวมึงเองอย่างเช่นเออมึงอาจจะคิดว่าถ้ามึงมีความรู้จิตวิญญาณมึงอาจจะคิดว่าเออนี่เป็นอีโก้ที่มึงจะต้อง เอ่อปรับเปลี่ยนความคิด เออหรือหรือพยายามเปลี่ยนภายในของมึงเองเอออย่าไหลไปกับอีโก้อย่าแสดงความรู้สึกและอารมณ์ ที่เป็น pattern นั้นเพราะว่ามันเป็นของอีโก้มึงต้องปรับเปลี่ยนอย่างเช่นเอ่อยอมรับในความรู้สึกและอารมณ์นั้นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมึงไงการยอมรับเนี่ยจะทำให้มึง คล้ายๆว่า เจ็บมึงได้รับความเจ็บปวดอ่ะ การได้รับความเจ็บปวดเนี่ยมันจะทำให้มึงเอ่อ มึงหายดีขึ้นเพราะว่าจิตวิญญาณมึงได้รับการเรียนรู้และมึงจะมีการเกิดกระบวนการคิด ของมึงจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติอันนี้ในเคสที่มึงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มึงก็ยอมเจ็บปวดไปเออแต่ เวลามึงถ้ามึงทำได้นะมึงตระหนักรู้แล้วนะเออให้มึงรู้ว่าอ๋อ มันเป็นเอ่ออีโก้ของเราเราได้รับรู้จากแม่ปุ๊บอีโก้ของเราเตรียมจะมามีชีวิตในเราแล้ว เพราะฉะนั้นมึงต้องตัดตรงนี้คืออย่าให้มันเข้ามามีชีวิตในมึงคืออย่าไหลไปกับมันอย่าไหลไปกับความรู้สึกนั้นเพราะความรู้สึกนั้นมันไม่ใช่ตัวมึงมันเป็นอีโก้อันนี้คือวิธีจัดการ มึงแค่ตระหนักอะตระหนักแล้วก็ยอมรับยืนสงบนิ่งเข้าใจ เพื่อให้มันเกิดการเยียวยาของมึงอะแล้วเดี๋ยวสักพักมึงจะดีขึ้นแต่ key point คือมึงต้องตระหนักรู้ก่อน คือจับสัญญาณได้ว่าอันเนี้ยอีโก้มาแล้วเนี่ยเออการตระหนักรู้จะทำให้มึงหยุดมันได้แต่ถ้ามึงไม่ตระหนักรู้ไม่รู้ว่ามึงมีความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีเพราะอะไรจับไม่ได้ว่าแม่ เออเป็นเพราะแม่บ่นเนี้ยมึงก็จะไหลไปตามความรู้สึกเรานั้นมันก็จะมีชีวิตของอีโก้ไปตามนั้นอันนี้แหละคือความรู้ที่กูจะให้พวกมึงแม่บ่นเกิดจากอะไรก็เกิดจากอีโก้ของมึงไงโง่